ไม่ทันแล้ว ไม่มีการพูดอะไรถึงมันทั้งสิ้น
มันบอกมัน <laughs> จะคอยดูไม่ใช่เหรอวะ
มันยังไม่วิ่งเลยแหละจะบอกให้ระวังระวังวันสิบวิเดี๋ยวก็
นี่บักติดแล้วมาต่อ
มันบอกว่ารอดูมึงเดี๋ยวมึงจะคอยดูมันสิบวิ ไป
<laughs> ถ้ามันสิบวิออกคลิปนี่จบเลยนะ
มึงก็ไม่ได้ลงไง
เออ
เจ็บหมดแหละ
นี่ ถึงจุดนี้แล้วเกาะที่ไม่มีแรงดึงดูด
ไหน คิดว่ากูเห็นมาสินะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอคลิปเอาดี ท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับมันจะมีแรงดึงดูดอย่างมากเลยนะฮะ ณจุดนี้
ไอ้ที่ของ
เนี่ยมันเหมือนมีแรงดึงดูด แม่งดูดเราแม่งดูด ตัวตัวอย่างนะตกลงไปพื้นมันจะกดเข้าไป
มันไม่ กดใช่
ฮะ
เอา
อะไร
เอา
เออ เฮ้ยไม่เข้า เอ้ยอีกแล้วแรงดึงดูด ขำเหี้ยอะไร
ทำไมกูเหี้ยว เหี้ย
อะไร
มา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 ไม่มี
เอ้ยโอ้โหอีกแล้ว ใจเย็นนะครับท่านผู้ชมใจเย็นนะครับ
ดี
เอ้ย ไม่เข้าอ่ะ
นี่นี่
<laughs> มันไม่เข้าอ่ะ
มึงอธิบายให้เขาฟังเว้ยแล้วก็ให้เขาไปทำเอง
อธิบาย <laughs> มันมีต่อจากนี้อีกไงปัญหาอ่ะเช่นอ่ะให้ยืนตรงเส้นนี้นี่ตรงที่มันบอกอ่ะ วิ่งเข้าไปเรื่อยๆวิ่งแล้วก็โดดวิ่งแล้วก็โดดหาจังหวะเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เอ้ยชึบแล้วก็โดดขึ้นไปชั้นนี้ให้ได้เออได้แล้วเว้ยเอาแล้วก็ล่วง <laughs> ไม่ล่วงเว้ยไม่ล่วง ไม่ล่วงไม่ล่วงเออ แล้วตรงนี้แล้วขึ้นหลังคาบ้านละนี่
อืม
แล้วก็มาตรงนี้ ถอยหลังเอ้า <laughs> เหี้ยลงเหว
ห้องตาย
เอ้ยยังยังไปต่อได้มั้งเออยังต่อได้เว้ย เอาใหม่เอาใหม่ หรือกูมาผิดฝั่งนี่หว่าเอ้าทำใหม่หมดเลยโกะ
โอ้ยากว่ะทำไมหมดเลยกูไม่ เป็นไรคนอื่นเขารอดูมึงเย่กูไม่เกี่ยว
คนอื่นเขากดล็อกกดกอได้ไม่เป็นไรถ้าใครไม่อยากเราก็กดกอก่อนได้นะครับในจุดๆนี้นะฮะ ยังตึบเหมือนกันนะฮะ
จุดนี้แกคืบหน้ามึงมากเลย อะไรให้ดูเนี่ย
จะดู <laughs> คุณถามอย่างนี้เลย ทำให้มึงดูแล้วนะโอ้ย แม่งไม่ขึ้นว่ะอ้าวบั๊กหลุด ตัดภาพตัดภาพตัดภาพกลับกันที่เดิมนะ <laughs> ตัดภาพกลับแล้วหน่อยไม่นิดละเพราะว่า
ฮะ หมด คนโลภอยู่ มันก็ ทำไปเรื่อยๆแค่คนดูเขาจะด่ามึงเนี่ย
ต้องตัดคลิป มึงลองมาทำเองไหมล่ะ
<laughs> ใครกูเหรอ
ไอคนดูเนี่ย ไอ้นี่เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่
<laughs> แต่ว่าเขา
หวังว่าจะไม่พลาดนะคราวนี้ชืบนี่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว
ขึ้นไปดิ
อย่านะอย่าหลุดนะ
นี่แหละได้แล้ว
เย่ รอแล้วรอเล่า
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ได้ก่อน
อย่าหลอกกูให้ดีใจได้ไหม
ได้แล้วฟืบติดแล้ว
เอาล่ะ
เอาละ จบแล้วโกะ กินหนมแหละ
แหละ ขอเหยียบหัวหน่อย
จบคลิปจบคลิปอาบ